ฉันไม่ได้ถ่ายเลย
มาดูเรา
ไม่ ไอ้ยะไอ้อย่าเพิ่งพูด ไม่อม
มาดูเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอา แม่เอาโทรศัพท์ไปเป็นดูก่อน วันนี้เรามากินน้ำโชว์นะครับ
เฮ้เฮ้
โชว์น้ำเราด้วยนะครับ
นั่งคนเดียวเฉย
วันนี้บ้านเราฝนตกนะครับ
คนดูมา
จริงเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
บ้านเราฝนตกนะครับมาดูได้นะครับ
เฮ้ยดูมาก่อน
หวีผมแล้วนะครับแต่งหล่อแล้วนะครับ
นี่ผัวเมียผู้ใกล้ตายบ่
นะ
ผัวเมียผู้เราป่วยหนักบ่
ผมพ่อแย่
เออ
ผมเพิ่นป่วยแต่ก่อนเมียเพิ่นพุ่นเนาะ
เพิ่นป่วยคือไม่ใช่ไม่ใช่ยกเป่านี่
อืม
ที่หกอย่างเหรอ
ตัวน้อยเป็นไงท่านตัวน้อย
ครับเด้
น้อยสีกันนักเด้อ
เด้
คือว่าท้องไข่ท้องไข่แล้ว
แล้วทำไมไม่ขึ้นอะไรอ่ะ
ไง
ขึ้นมาหรือยัง
คุณแล้วมีคนดูหนึ่งคน นี่มีคนกันไหนละ
ไหน ไหน มองไม่เห็น โอ้ทักไปก็ไม่มีใครตอบอ่ะ
เพิ่นโทรมาที่เพิ่นไปเพิ่น
เนี่ย ทักทายนะคะทักทายนะคะ ทักทายนะคะวันนี้น้อง
เฮ้ย
โทร
น้อง
มีคนเข้ามาดูแล้วครับพี่
ถามเพิ่นว่าโทรบอกเพิ่นไป
วันนี้น้องมาไลฟ์จะบอกสิบอกไม่มือแรงก็ได้
เขาบอกวางได
บอกบอกกันพยนั่นว่ามื้ออื่นไปหาเด้อ
เพิ่น เขาเจ้าคุยกันแล
อยู่ที่แล้ว
้วเขาเจ้าคุยกันแล้ว เขาเจ้าคุยกันแล้วค่ะบ้านเราฝนตกนะคะบ้านเราฝนตกเดี๋ยวจะพาไปทุกคนไปดูนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะบ้านเราฝนตก วันนี้เรามาชนแก้วน้ำกับน้องทุกคนค่ะ อืม ทักทายคนดูหกคนนะคะมาดูน้องใช่ไหมคะฝากติดตามช่องของน้องด้วยนะอุ้ย
สิบสองคนแล้ว
สิบสองคนแล้ว โอ้ มีคนดูสิบสองคนเลย
บอกว่าทำไมคนดูเยอะจัง
โอ้วันนี้มีคนดูเยอะจัง
ไม่สิบห้าแล้ว
เฮ้ยสิบห้าแล้ว
เร็วอ่ะ
โอ้เป็นใจคนชอบน้อง <laughs> ฝากผลงานของน้องด้วยนะคะ
นี่เฮ็ดรอๆนี่
โอ้ยี่สิบคนแล้ว ยี่สิบคนแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ผลงานน้องโชว์นะครับ
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องโชว์เด็กเอาแต่ใจนะ
มันไม่ขึ้นเนาะทำไม
แล้วทำไมมันลดลงวะ
ครับ
เหลือสิบสองคนเอง
อ่ะมันมีลดบ้างขึ้นบ้างโอ้ทำไมมันลดขึ้นลง เหยียบที่ตรงก็ได้ไอ้ก็บ่อยากเหยียบเนาะ ไม่เปียกคนเนาะ ทักทายนะคะทักทายน้องนะทำยังไงนะทำหล่อทำยังไงนะ
อ่ะไม่หนัก
ตอนนี้เรากำลังอยู่แบบบ้านๆนะคะ ดูนะเราจะได้
อยู่ในศีลธรรมอันดี อุ้ยเล็กเดียวไปเลย
เปลี่ยนใจเออเดี๋ยวคนก็เข้ามาลูกเดี๋ยวคนก็เข้ามา เดี๋ยว
ใกล้หลาย ถึงใกล้
โอ้ยทักทายคนดูเก้าคนนะคะ
ถ้าเรากินก่อนเลย
อุ้ยคนดูเยอะอยู่นะ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นของเรา
ครับ
ทักทายนะ วันนี้น้องมันไลฟ์นะ แต่ว่าสักหน่อยน้องจะผ่ามะพร้าวโชว์นะ สักหน่อยน้องผ่ามะพร้าวโชว์ ใช่ไหม
น้องโชกุนน้องโชกุนจะขึ้นต้นมะพร้าวโชว์นะครับ
ขึ้นมาปีนต้นมะพร้าวนะคะ
ปีนไม่เป็นแต่ผ่าพอได้อยู่
เขาขึ้นครับ
เอาช่องแม่สุดคูณโชว์เลย
ชงไม่ได้ไม่โสยังไม่ได้
ช่องแม่
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสามโอ้โห
ป้าคือได้ที่นี่นั่น
ไม่ทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะ
ไม่ไม่ไม่มันมีคนทักเราอยู่นะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะ ทำไมของเรามันไม่ขึ้นอะไรอ่ะ ทำไมของเราไม่ขึ้นอะไรอ่ะ กดไลค์เลยลูกกดไลค์เลย
โอ้โหคนดูเราสองคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาใหม่
คือเราแล้วก็คนอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวก็มาใหม่
อย่าเพิ่งไปนะครับอยู่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเพิ่ง กลับกลับกลับมาก่อนนะคะ กลับมาก่อนนะครับกลับมาก่อนนะครับมาดูก่อนอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหเธอเที่ยวรถเที่ยวขึ้นนะครับอยู่กันนานๆนะครับอยู่กันนานๆนะครับ
เดี๋ยวไปดูครับ
เอาเรียกเรียกพี่ๆมาก่อนเรียกพี่ๆมากลับ
มาเถอะครับขอร้องครับเดี๋ยวจะตัดมะพร้าวโชว์
มาเลยครับ
ไปโรงเรียนตัดได้ไหม ไปโรงเรียน
อุ้ยห้าคนแล้วครับอุ้ยเก้าคนแล้วครับ
ไปโรงเรียนตัดได้เหรอ ไปโรงเรียนตัดได้เหรอครับมะพร้าวโอ้โหล้นเหลือ
แล้วเหลือเท่าไหร่โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เอ้า ทำไมนี้มันเป็นก็แต่ทำไมนี้เป็นเออกูมองผิดอัน
มันเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
กูมองผิดอัน
วันนี้ที่บ้านเราเป็นอากาศเป็นยังไงครับ เล่าให้พี่ๆฟังดิ
ฝนตกเย็นมากเลยครับ อากาศดีดี
อากาศดีดี
ฝนตกแดดออกนะครับ
ฝนตกแดดออกนี่เรื่องจริง
อะไรแดดไม่ได้ออก
โอ้โห พี่ๆยี่สิบสองคนแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับยี่สิบสองคนแล้ว
อันนี้คือ อันนี้คือพ่อของน้องโชนะครับ
โอ้ไปแล้ว
<laughs> ออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับ
อันนี้คือพ่อของน้องโชนะครับ
ออกไปเลยครับยี่สิบสองคนแล้วครับ
อัน อันยองอาเซโย
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะคร
พ่อเข้าพ่อเข้าทะลุเลัย
บ อย่าลืมกดไลค์ให้นะครับ
นั่นไงพ่อเข้าเหลือสิบเอ็ดคน
อันนี้จะเป็นช่องน้องโชว์กับยายนะ โอ้ยจากยี่สิบสองเหลือสิบโอ้ยสิบหก
พ่อเข้าพ่อพ่อ
พ่อออกพ่อออกปุ๊บสิบหกแล้วขึ้นมาแล้ว ทักทายนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะมีผ่ามะพร้าวผ่ามะพร้าวตอนท้ายอะไรด้วยนะครับ
โอ้โหโคตรเด็ดโคตรเด็ดเลยครับ เดี๋ยวเราจะผ่ามะพร้าวตอนท้ายไลฟ์นะครับ คลิปเด็ดๆเลยนะครับ คลิปเด็ดๆเลยครับ เอามะพร้าวโชว์หน่อยครับ เอามะพร้าวมาโชว์หน่อยครับ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวนี่คือมะพร้าวของเราสดๆจากต้นนะครับสด
มะพร้าวสีเขียว
โอ้โหไม่ใช่สีแดงนะครับ
ๆสดๆสีเขียวภาษาอังกฤษว่ายังไงนะครับ
Yellow
สีเขียวภาษาอังกฤษ yellow สุดยอดไหมล่ะลูกชายอ่ะ เรียนเก่งนะ สีเขียวสี yellow
ได้ได้ได้ที่หนึ่งของห้องเลย yellow
ที่หนึ่งของห้องเตะบอลเป็นยังไงนะครับ
โอ้โหแพ้ตกรอบแรกครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับ
แพ้จุดโทษครับ
แพ้จุดโทษนะครับ
ใครเอานี้มาครับ
เจ็ดสิบสี่แล้ว
เอาไปเอาตู้เชื่อมมาโชว์นะ
โอ้
พ่อเขากล้องก่อนครับเผื่อคนดูจะ
ครับ
โอ้
ดูพ่อครับ
ยอย่าอย่าครับอย่าอย่า
อันนี้คือครอบครัวของเรานะครับ
โอ้ลดลงเหลือสิบลดลงเหลือสิบ
สนับสนุนน้องโชว์ด้วยนะครับคนเรา
โอ้ย
อะไร
พ่อไปเถอะขอร้อง
เอาเหรอ
เว้ย
เสียใจเหรอ
โอ้ยเอาเห็นแค่แขนยังยอดลดเลยอ่ะ โอ้โหต้องการดูแต่แม่
ปิดปิดแล้วขยับไปปิดแล้วขยับไปปิด
ขยับไปปิดเลย เห็นแค่แม่กับลูกพอใช่ไหมครับ เพื่อนๆเอ้ามันหมอเกิน มันหมอเกิน มันไม่สวย มันไม่สวย ขอนิดนึง ขอนิดนึง โอเค โอเค
ถ้าเอฟ ซี อยากดูพ่อกดหนึ่งนะครับ
ขึ้นไปอีกแล้ว
ถ้าใครอยากดูพ่อกดหนึ่งนะครับ กดหนึ่งนะครับ
ใครอยากดูโชกุนแล้วก็ไปกดสอง
อยากดูโชกุนแล้วก็แม่กดสองนะครับ
โอ้โหลดหนึ่ง
ถ้าไม่อยากดูก็กดออกเลยครับ
นี่ มะพร้าวที่เราจะผ่าในวันนี้ตอนท้าย
สีอะไรนะภาษาอังกฤษสีอะไรนะ
yellow
yellow
ไม่ใช่ green แต่เป็น yellow
yellow นะคะ
โหละสองโอ้โห
เก่ง โอ้ยอดลดลงพูดปาดเลยนะคะ
แล้วเราคนเดียว
เดี๋ยวเรา
สงสัยเขาอยากดูพ่อนะครับ
อ่ะแต่อยู่ในนี้แปดนะ มีแปด กดไลค์กดไลค์เลยกดใจไปเลยกดใจไปเลย
แปลว่าเหลือแปด แปลว่าเหลือแปด เดี๋ยว
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วมีแต่เราแล้ว
เวเจอร์รับเปิดอยู่
ถ้าอยากดูพ่อกดสองครับ
เอา ตอนท้ายคลิปเราจะผ่ามะพร้าวจำไว้ด้วย
ท้ายคลิปมีทีเด็ดนะคะเราจะผ่ามะพร้าวกันนะคะ
มีแค่เรา
มีแค่เราไม่เป็นไรนะคะอุ้ยกดสองโชกุนมีคนกดสองเนี่ยกดสองอยากดูเรา
พ่อบอยมีคนกดสองแล้วนะดักไว้
กดหนึ่งมีไหมกดหนึ่ง
กดหนึ่งไม่มีเลยค่ะมีแต่กดสอง
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมีผ่ามะพร้าว
ไอ้เขาบอกพี่คะหนูดูพี่คนเดียวขอบคุณครั
นะครับ
บขอบคุณครับ
โอ้โหแบตลดเหลืองสิบห้าแล้วนะครับ
ขอบคุณครับเหลือสิบห้าแล้วนะคะแบต แบตน้องโชว์เหลือสิบห้าแล้วนะคะ น้องโชว์
เราเอาไว้ดูยอดคนที่แท้จริงครับ
ใช่นะคะ
โอ้ขึ้นเหลือห้าละขึ้นเป็นห้าแล้ว
โอ้ขึ้นห้าแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้นะคะ
กดไลค์ให้หน่อยครับ
ครับน้องจะทำคลิปดีๆออกมาให้ดูนะคะ
อืม อันนี้คือมะพร้าวที่เราจะผ่าท้าย
สีอะไรนะสีอะไรนะ
ไลค์ สี yellow
สี yellow coconut ใช่อันนี้คือ coconut โชกุนโช coconut มะพร้าวสี color color yellow color coconut color yellow
สอบได้ที่หนึ่งของห้อง
สอบได้ที่หนึ่งของห้อง coconut color
ภาษาอังกฤษ ภาษา
yellow เห็นไหมมีคนดูอยู่นะ
คนดูเหลือสองแล้ว
อย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกดไลค์ตอนนี้เราได้ยอดไลค์ห้าไลค์แล้วนะคะ
ฮะ
ห้าไลค์แล้ว
แต่ทำไมในนั้นเป็นสี
แต่ในนั้นเป็นสี่แต่อยู่ในนี้เป็นห้าโคตรงง โคตรงงเลย
ตอนนี้ได้กี่ไลค์แล้วนะครับ
ตอนนี้ได้ห้าไลค์อยากได้ร้อยไลค์ทำไงครับ
บอกหน่อยครับ
อยากได้หนึ่งร้อยไลค์ทำไงเอ้าผู้ใดว่าฝนจะตกคือบ่ตก
มันบ่ตกมันเซาแล้วมันมือแล้ว
เข้าแล้วว่าฝนจังสิก็เอิ้นว่าฝน ฝนแบบนี้ก็เรียกว่าฝน
ว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปทางขอนแก่นนะ
ใช่พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวขอนแก่นกันนะครับพรุ่งนี้เราจะไปดูไดโนเสาร์นะคะ
เธอเอาอะไรอะไรนะ
เดี๋ยวผมถามก่อนครับ
ยูทูบ
ผมขอ
ใช่วันนี้ผู้เชี่ยวชาญเสื้อสีเขียวนั่งคนเดียว
ผมขอถามก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอถามหนะครับวันพรุ่งนี้
กดหนึ่งมีไหมครับกดหนึ่ง
ยังยังยังผมมีกดสอง
พี่ครับไลฟ์สดถึงกี่โมงถึงกี่โมงดีนะอีกสักหน่อยก็ลงไลฟ์แล้วค่ะ
อีกสักหน่อยก็จะไปผ่าพร้าวโชว์แล้วครับ
เอาอีกสักหน่อยผ่าบอกพร้าวโชว์
นี่ก็ลิงน้อยของเรานะครับ
อันนี้ coconut color อะไรนะ
Yellow
yellow
สีเสื้อเลย yellow
Yellow color color
อันนี้อันนี้สี green ครับอันนี้สี green
อันนี้สี green อันนี้สี yellow อันนี้
yellow
green yellow
และ เราตาบอดสีครับ อันนี้ black
อันนี้ black นะครับอันนี้ black นะครับ อันนี้ล่ะ
orange
orange โอ้ยโรงเรียนไหนอย่าไปพูดชื่อโรงเรียนให้คนได้ยินนะครับ
ผมจะมี แต่คนนี้ไม่ดีใจด้วย
พี่เขาอายุกี่ขวบแล้วครับ บอกไปเลยครับกี่ขวบครับ
เก้าแล้วครับ
เก้าขวบแล้วครับ ไม่ต้องบอกชื่อโรงเรียนแล้วกันนะครับ อันนี้มะพร้าวสีอะไรนะ
Yellow คร
Yellow ครัับ
บ
อันนี้สีอะไรนะ
Green ครั
Green ครับ
บ อันนี้ black ครับ
อันนี้ black ครับ
อันนี้ orange ครับ
อันนี้ orange ครับ เย้
เอ้ยคนดูเพิ่มขึ้นแล้ว
คนดูเพิ่มขึ้นแล้ว ขอบคุณนะครับอ่ะปรบมือครับพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวดูสัตว์นะคะก็จะไปเที่ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะลงไลฟ์อีก
พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์อีกนะคะก็จะไลฟ์ทุกวันนะคะ ช่องเราจะได้โต
อีกสักหน่อยก็จะลง
ๆลงอะไรครับ
ลงไลฟ์ครับ
เราจะไปไหนครับ โอ้ เราขี่รถไม่ได้แล้วจักรยานไฟฟ้าพารถล้มเลยนะเนี่ย มันลมแหง
ไปก็ไปซักนะครับ
ลมแหงนะครับ ที่บ้านเราตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านเราก็คือ
ไม่มีอะไรจะดู ยำแย่มาก
ย่ำแย่มาก เนื่องจากว่าพายุฝนเข้านะครับ
อีกสักสองสามนาทีเราก็จะผ่านผ้า
แต่แต่ว่าที่บ้านเราผลไม้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ
มะละกอ
ลำไยมะละกอ มะกรูด มะนาว มะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮฮิ
เราไม่มีแตงโมนะ
เอาใช่เหรอ
ใช่เราไม่มีแตงโม
เราไม่มีแตงโม
แต่เรามีมะพร้าว
พ่อเข้าอย่างเดียวเลย ออกดีกว่า
โอ้ยพ่อบอยมาเข้าไลฟ์กับเรา เหลือยอดคนดูหนึ่งคน โอ้ยมาแล้วห้าคน
เฮ้ยพ่อ
สวัสดีพี่ๆห้าคนนะคะ
พ่อออกมาเลยลูก
ครับ
สวัสดีนะคะ
ตอนท้ายไลฟ์เราจะมีผามะพร้าวด้วยนะครับ
อ่ามะพร้าว มะพร้าวของเราเป็นมะพร้าวน้ำหอมสดๆจากต้นนะคะ
สี yellow ครับ
สี yellow นะคะ
อันนี้ green อันนี้ black อันนี้ orange ครับนี่ครับ
อ่าชอบสีไหนครับ พี่ๆชอบสีไหนกันคะมะพร้าวออเดอร์ได้นะครับมะพร้าวเราสดๆจากสวนนะครับ เดี๋ยวน้องจะผ่าให้ดูนะครับ น้ำมะพร้าวหอมชื่นใจ นวลมะพร้าวก็หวานมัน
เดี๋ยวจะตัดน้ำออกให้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูนะคะพี่ๆนะ
โหเลยหนึ่งคน
ของของดีเรามีท้ายคลิปนะคะ ของดีมีท้ายคลิปนะ
พูดทำไมเหลือหนึ่งคน
ไปไปเรื่อยๆลูก
ไลฟ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็เข้ามา ตอนแรกคนเท่าไหร่นะยี่สิบใช่ไหมยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
พี่เจ้าไปใส่ทางใด
โอ้โหเหลือศูนย์
ทางหน้าเขาบอก
นะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
อืม
มาแต่ทางตรงนี้
โอเคครับ
เออพยายามเยอะ
เตรียมมีดก่อน
เอาพ่อบอยผ่ามะพร้าวให้หน่อยพ่อบอย
ไหนดูถ่ายเอง
ไปทาง
เฮ้ยโดนมือลูก
ไม่ผ่ามันจะโดนมือ
เออ ไม่ตัดเลย
พี่ๆไม่อยากดูนะจะลงมือเอาให้พ่อผ่า
พวกเกียงเข้าไปกับน้ำเนี่ย
นะ
ให้แล้วเรามากินมะพร้าวกันดีกว่า
เกียงเข้าไปไปกู้ใจแค่ไปกู้ไปเลย
เอาไปแม่เอาเที่ยวไปหน้าเขาไปเที่ยวก่อนหน้าไปก่อน
ยังไม่เคย
โอ้เจะเรียกป้องกันเนี่ยโอ้เอาไปน้ำ
เอาพ่อบอยไปผ่ามะพร้าวไปให้พี่ๆดูไป
ก็ไปผ้าข้าวโป๊ข้าวไปกินมั้ง
พี่พี่อะไรมีแต่ชูคุณ มีแต่ชูคุณดู
นี่มาแล้วไปพ่อบอยไป
โอเคไปผ่าเลยไปผ่าเลย
พ่อบอยผ่าลูกผ่าแล้ว
เอาโป๊ข้าวไปกินตรงนี้
น้องชูคุณไม่ได้ผ่ามีคนแย่งผ่า เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ไลฟ์ก่อน นี่ครับอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ไลฟ์ครับเพราะอะไรเรา
จับดีๆนะครับโทรศัพท์จะหล่นนะครับ
มันจะอ่อนครับโอเค เลยไปผ่าซะ
ไปผ่ากันนะครับ
ไปผ่า
พูดดีๆ
ไปผ่า
เออเราเราเราออกไลฟ์นะลูกเราพูดเพราะๆนะครับ
มันขึ้นไลฟ์สดนะพูด
เพิ่มไปสี่แล้ว
ทำไมสิแล้วเดี๋ยวมาดูมาดูนะคะมาดูนะครับ
สี่แล้วสี่แล้วตอนเราจะผ่ามะพร้าวทำไมคนดูครึ่งวะ
อ่ะโชกุนโชกุน บอกพี่ๆซิว่าจะทำอะไรแม่ตอนนี้แม่ถ่ายโชกุนอยู่
อ่ะทุกคน มีการผ่ามะพร้าวให้มันลอย
ตอนวันนี้เราจะไปผ่ามะพร้าวนะครับ
เราต้องโยนให้มันขึ้นก่อน
เอามา
เราเราวิถีบ้านๆนะครับเราวิถีบ้านๆนะครับ โอ้ไม่ได้กินแล้วนะครับวันนี้ถ้าจะโยนขนาดนี้ไม่ได้กินแล้วนะครับมะพร้าว
ได้เวลาผ่าแล้ว
นี่โตนะ
อ่ะอธิบายให้พี่ๆฟังซิว่าทำอะไร
โอ้โห
ผ่าอะไรยังไง
อธิบายทุกคน
ผ่าแตงโมครับ
อธิบาย
ผ่าแตงโมครับ อะไรครับผ่าแตงโมครับ
นั่ง เอามาถือกล้องให้พ่อหน่อยเร็ว
อธิบายไปด้วย
อธิบายไปด้วยว่าพ่อทำอะไรเดี๋ยวแม่พ่อมา
ตอนนี้กำลังผ่ามะพร้าวอยู่นะครับ
เอาพอดีนะเอาใกล้พอดีนะ
ตัดไป ไม่เหนื่อยแล้ว
เชาะ เชาะ
เราเริ่มสิบหกนาทีแล้วนะครับ อ่านวันเลย ได้ตัวนะครับ
อย่าให้มันโดนเนื้อนะครับมันจะไม่ไม่อร่อย
ค่อยๆผ่าค่อยๆผ่า
ระวังมือด้วยนะครับท่านผู้ชม
อ่ะ
คนดูเท่าไหร่แล้วครับ
สองคน
เยี่ยมครับ เราจะดังไปด้วยกันนะครับสองคน
ขอบคุณที่ดูมานะครับ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตรงนี้
ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยเพิ่มไปสี่เลย
เดี๋ยวเราจะหาแก้วมาใส่นะครับมาไม่ไม่เห็นมะพร้าวครับ
เดี๋ยวเรามาเจาะตัวเนื้อก่อน มา
เราหาแก้วมาใส่ก่อนครับ
แม่มาถือ
เดี๋ยวแก้วนี้ก็ได้
มาถ่ายชุดกันก่อน
ถือดีๆนะ
น้ำแตกแล้ว
อ่า
เอามาถือใครก็ได้ มาถือ
โอเค ไม่ได้โอ้คนดูเก้าคนเลยเอาถือมาถือมาถือมะพร้าวมา นี่ลูกเอาเอาแก้วนี้ให้ลูกเอาแก้วนี้ ลูกเอาแก้วนี้
ก็ได้
มันแก้วใหญ่ ก็รูเล็กเกิน ก็รูเล็กเกิน พ่อก็ไม่เจาะรูให้ลูกเลยเนี่ย
เอาให้ลูกจอดให้ คนคนเขาจะดูลูกชายไง
ดูต้องไปสับเอง
โอ้มันจะโดนมือ มาแม่สับให้ ถือกล้องแม่สับให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหลบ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 
เอากันได้แล้ว
เอามือออก
โอ้ยดูแซ่บเลยนี่นะกินแก่นี่คือที่ดีแซ่บ
โอ้ยมันก็เฮียเบิด
โอ้บอกว่ามาสับทีนี้บอกว่ามาสับ
เชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ
โอ้ยฟันมือได้เท่า
บ่ได้บ่ได้ลูกบ่ได้ครับ ไม่ได้ครับให้พ่อทำให้ครับ
ผมจะโดนแบนนะครับ
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปกินน้ำมะพร้าวรอก่อนครับไปกินน้ำมาครับ
ไม่ชอบกินไม่ชอบกินมะพร้าวครับ
คุณกินอะไรบ้างครับ แต่ละมื้อแต่ละเดย์คุณกินอะไรครับ
ผมดูสี่คน
มันต้องลอง
บุยดีบายบาย
<laughs> โอ้โห คนดูเยอะอะ คนดูเยอะอะ คนดูเราเยอะอะ
มันดูสิละ มา
ลาอย่าไปใกล้เด้อ
คุณ มริวันผู้เชี่ยวชาญคุณไร้รอเลย
ไลฟ์รออยู่ครับ มาเลยครับ
แล้วเราก็เอานวลนะ
คุณมณิบัน
คุณมณิวันรออยู่ครับ มาเลยครับ
นี่ได้นวลแล้วครับ
เอาซ่อนมานั่มมันเอาซ่อนมานั่ม
มานะซ่อนนะซ่อน
นี่คร
โอ้มะพร้าวเรามาแล้วนะครั
บั
บ เราไลฟ์ทุกวันนะครับ สามารถเข้ามาดูเราได้นะครับ
น้อง
เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้เราได้นะครับ
ส่งดอกไม้อะไรให้ด้วยนะครับสรุป
อย่าลืมส่งดอกไม้อะไรส่งใจอะไรให้เราด้วยนะครับ
ช่วงอร่อยนะ
ช่วงแรกๆมันนี่เหรอ
ตัวมันโค้งมาทางที่ตัวสู้ฝน มันโค้งหนีมันอ้อมบ้านเฮาไว้ ฝนมันสิอ้อมบ้านเฮาไว้
วันนี้ฝนตกอากาศเป็นใจ อากาศดีดี อากาศดีเพราะไม่ได้ไปโรงเรียน
<laughs>
อ่ะกิน
ตาคือยังเป็นนะ
ไม่ไม่กินอะไรไม่กินเลย
ลาพวกกินบุกข้าวบอกลูก
นี่ถ้าเกิดเดินตั้งมาอยู่บ่
ปิดปิด แม่เขาคุณไปเบิ่งเอากลางว่ามาไปมาปิดไปอยู่ก็ว่าไปเบิ่งมาไป
ด้วยนะคะ
แม่ปิดสนิทบ่ไปแม่ไล่ก่อนแป๊บนึง ไปเบิ่งหน้าต่างในห้องเขาเร็วๆมันสิเปียกแล้วมื้อแลงปิดแน่นๆแล้วลูกล็อกพร้อมเด้อ
เฮียนหลังนั่น มันตั้งโคกับโคออกโอ้
เอามันพังหมดแล้ว
พวกปีสังเสียแล้วก็ท่านได้ตั้ง
พวกพวกเกียกมากินไม่ตัวพังหมดอ่ะ
น้องใหม่ยังมาตั้งเกียรติ มันฝนจ้ะ
โอเค
เนี่ย
มันไม่กุญแจรถไฟฟ้าที่เลย
นี่ไง
นี่คือกุญแจรถไฟฟ้าเรานะครับ
มานั่งฝั่งนี้สิ
แล้วแกจ้ะ
นักรบ นักรบ
อ่อนก็อีกจังหน่อยสิใครเนาะ
แห่งกรุงศรี
อ่อนกว่านี้จังหน่อยสิใครอยู่
บ้านสีแบบ
แก่แล้วเนี่ย ชิมแนะนำหน่อย
เออความแค่จังหน่อยนี่เลยหอม ก็หอมมันกันส่งดอกกุหลาบให้เราด้วย
อ่าก็เต้นไงเมื่อกี้ ขอบคุณคุณย่าที่ดูเรามาของตรงเลยนะครับ คุณย่าสนับสนุนเราตลอดเลย
ใครเนาะ
บุญนำ
อืมสนับสนุนเราดีมากเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องนะครับ เดี๋ยวน้องจะลงเดี๋ยวน้องจะมาไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ
เราตอนเราคือเราก็มาไลฟ์อยู่นะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อแรงน้องไลฟ์เขียนการบ้านโชว์เลยนะครับ
ไอ้เขาไม่ไลฟ์นะครับ อะไรเสียงกันบ้านเราจะไม่ ไปจะขโมยแล้วทุกคน
ได้เห็นไหมเขากดไลค์มาแล้ว
คุณคุณจะบุญนำทำไมตลอด
กดไลค์ให้คุณตลอดเลย
เอาอีกแล้วไปอีกมันพยาช่วยยังไงไว้ไว้
ไปเอาไปเอาไปเอา
ยังล่ะ
เอามาเอามา
จักเอาเว้ย
นี่มันเหมือนเดิมจับเป็น
โอ้เจ้าของมามักเจ้าของบ่เอาจัง
ลากินยังเป็นแน่ลูก
แล้วก็ว่างหันก็เป็น ไอ้ที่บริษัทมันใต้หัน เนาะ
อืม
ยังได้
อ้าวเลิกไลฟ์แล้วเหรอ เลิกไลฟ์แล้วเหรอ
안녕하세요 เรากำลังจะลงไลน์แล้วนะครับ
มามาลงไลฟ์กันเหรอ
ลงเลย
รู้สึกลงไลฟ์ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเจ้าคุณต้องไปแล้วนะครับแบบนี้